CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน ไอ ที ใกล้ตัวครับ กับการตั้งค่ารหัสผ่านแอป Messenger นะครับ ป้องกันคนอื่นแอบเปิดอ่านแชทบน iPhone ได้ง่ายๆครับต้องบอกแอป Messenger นะครับเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นข่าวสารว่ามีการ capture หน้าจอนะครับเอามาเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลหลักฐานใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราจะเห็นว่าความปลอดภัยด้านข้อมูลของแอป Messenger เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งเราสามารถไปตั้งค่าเรียกว่ารหัสผ่านไว้นะครับ ซึ่งเราต้องสแกนใบหน้าเท่านั้นถึงจะเข้ามาเปิดดูได้ หรือต้องรู้รหัสผ่านเท่านั้นถึงจะเข้ามาเปิดอ่านได้นะครับ ซึ่งอันนี้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการตั้งรหัสผ่านแอป Messenger ครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการตั้งค่ารหัสผ่านแอป Messenger นะครับ ป้องกันคนอื่นแอบเปิดอ่านแชทนะครับ ซึ่งบอกว่าพี่ก๊อฟทำผ่าน iPhone นะครับ iPhone Android เนี่ยคล้ายๆกัน แต่ว่าเมนูจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือใช้งานตั้งค่าเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นก็คือเข้าไปที่ Messenger ครับ Messenger นะครับ กดเข้าไปในแอป Messenger ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ กดมาที่เมนูครับ ด้านล่างขวานะครับ ด้านล่างขวาที่พี่ก๊อฟชี้อยู่เห็นไหมเมนูด้านล่างขวานะครับ แตะเข้าไปครับ แตะเข้ามานะครับ คราวนี้มาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ การตั้งค่านะครับ นี่นะครับที่เป็นรูปในส่วนของฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่าที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ มาที่หัวข้อนี้ครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเห็นไหมครับ ที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ มาที่หัวข้อล็อกแอปครับ ล็อคแอป เห็นไหมที่พี่ก๊อฟปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดเปิดได้เลยครับ แตะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าเปิดครับ ต้องใช้ Face ไอ ดี นะ ต้องใช้ Face ไอ ดี กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีหัวข้อเพิ่มเติมนะครับ คือเนี่ยครับ ก็คือเราต้องการระยะเวลาแบบไหนก็คือ หนึ่ง นาทีหลังจากออก สิบห้า นาทีหลังจากออก หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากออกนะครับ เนี่ยครับ ก็เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าต้องการให้ใช้ Face ไอ ดี ตอนไหน อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการให้มันนานหน่อยก็ สิบห้า นาทีกลางๆนะนะครับ ก็คือหมายความว่าพอเราเลิกใช้ประมาณสัก สิบห้า นาทีออกไปแล้วเนี่ย ก็คือต้องใช้ Face ไอ ดี ในการใช้งานนะครับ เพียงเท่านี้เองครับในการตั้งค่านะครับ อ่ะ ก็คือเราเพื่อความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ กรณีที่เกิดมีการใช้งานติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือธุรกิจนะครับ เผื่อใครแอบมาเปิดใช้งานนะครับ ถ้าไม่มีใบหน้าเราก็ไม่สามารถใช้งานได้ หรือไม่รู้รหัสผ่านก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆกับการตั้งค่ารหัสผ่านบน Messenger นะครับ ถ้าเกิดใครใช้งานแอป Messenger อยู่นะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับ ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับ ที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับ ก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ ทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ